นี่คือ VERB From Beginning to Infinity Fun นะครับผม เป็นแบรนด์แห่งคนไทยนะครับผม สามารถใส่ pressure ได้หลากหลาย และนี่คือรุ่นใหม่ Infinity 58 สนุกได้แบบมืออาชีพเลยครับผม อยากจะกลับไป 51 เปลี่ยนอะแดปเตอร์ได้ นี่ กลายเป็น 53 ก็ได้ เป็นแบบ alarm ก็ได้ แล้วก็เราก็พัฒนาด้านบน pressure ให้มันกลายเป็น alarm เป็น flare ได้ด้วย แต่ณตอนนี้ใช้ระบบลม ไม่ว่าจะปั๊มลมจักรยาน ถัง PCP หรือว่าเป็นไอ CO2 ก็ได้ ตอนนี้ที่เขาฮิตกันเปิดหน้าร้านก็เป็นไอพวกเสี่ยวมี่อะเสียบเข้าไปแล้วก็ต่อปลั๊กตรงไฟฟ้าบ้านเลย 9 บาร์ปุ๊บได้เลย ใช่
แรงดันใช้จากตัวนี้
ใช่ครับ 9 บาร์ได้สบาย 9 บาร์อย่างนี้ใครๆก็ทำได้แล้ว น้ำไม่ต้องเติมเต็มถัง เติมเต็มถังเอาไว้ทำอะไร สกัดกระท่อม <laughs> นี่เราสกัดกาแฟไม่ต้องเติมเต็ม เปิดใส่นะนี่นะครับ ปิดหมุน ลองดูซิ โอ้โห นี่แหละก็คือการ soft infusion เป็นเบาๆ3บาร์ก่อน เบอร์บดอาจจะยังไหลพรวดไปเราก็ค่อยปรับเบอร์บดให้ละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆ พอประมาณ 10 วิเสร็จแล้วเราก็ ramp ไปเลยครับผม โอ้โห สวยมากเลยอะดอกแรกอะเบอร์บดมันได้เลยนะเนี่ยยังครับ ถือว่าไหลเร็วไป พี่เซ็นแล้วโอกาสให้1 ชั่วโมงเลย
1 ชั่วโมงเลย โอกะที่เป็นมากกว่าร้านกาแฟ
นี่
แดกซะ
แดกซะแค่นี้จบแล้ว โอ้โห โอกาสไม่ใช่ผู้คนแต่มันคือสถานที่ไม่ใช่โอกาสไม่ใช่สถานที่แต่มันคือผู้คนแดกซะ